งดเหล้าเข้าพรรษามา1 เดือนกำลังใจคนงดเหล้าก็เริ่มถดถอย
น้ำมะนาวชื่นใจแม่ทำไว้ให้
หวัง สุดยอดเลยงดเหล้าได้เป็นเดือน
หวังตั้งแต่งดเหล้าเนี่ยงานดีขึ้นเยอะเลยนะ หวังกินเหล้า
เดี๋ยว พี่หวังกลับบ้านกัน ผัวใครเนี่ยทั้งเก่งทั้งหล่อ
เข้าพรรษานี้มาสามัคคีกัน
ไหนขอดมปากหน่อยสิ
เหม็นกินเหล้าไหม
ไม่เหม็น
ช่วยชมให้กำลังใจ ให้เขางดเหล้าครบพรรษา
นั่นน่ะพ่อใหม่ผม ดีกว่าพ่อเก่าตั้งเยอะ พ่อคนเก่าวันๆเอาแต่เมาไม่เคยช่วยแม่เลย รักเหล้ามากกว่าผมอีก ดีนะที่แม่ได้พ่อใหม่ พ่อที่รักผมกับแม่มากกว่าเหล้า
พรรษานี้เปลี่ยนคนเมาเป็นคนใหม่ทำให้ได้นะครับ
ปีทั้งปีคุณได้พักมาแค่ไหน พักคลายเครียดหลังเลิกงาน
เหนียวมาทั้งวันพักกันซะบ้าง
พักฉลองโบนัส หยุดติดกันหลายวันก็พักร้อน อ้าวคนเดียวก็พัก พักกันทุกเทศกาล พักสมองฉลองสอบเสร็จ หนักเลย พักกันยันเช้า ทุกครั้งที่พวกคุณคิดว่าการดื่มคือการได้พัก ตับจะถูกทำลายด้วยแอลกอฮอล์แล้วบอกคุณไม่ได้ จนตับคุณกลายเป็นแบบนี้ ในวันที่ยังมีโอกาส เข้าพรรษานี้ พักจริงๆนะครับ พักดื่ม พักตับ
ถ้าคุณเป็นคนดื่มเหล้า ตับก็คงต้องต่อสู้กับสารพิษต่างๆที่คุณดื่ม ยกแล้วยกเหล้า ยกแล้วยกเบียร์ ยกแล้วยก เข้าพรรษานี้ก็เหมือนได้พักยกนาน3 เดือน เพราะตับเป็นอวัยวะในร่างกายที่สามารถฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ได้ด้วยตัวเองให้ดีขึ้น ตับดีขึ้นตับดีขึ้น เชื่อเลยครับถ้าพักจริง เข้าพรรษานี้พักตับพักยก เรื่องยากๆบางครั้งการทำคนเดียวอาจไม่สำเร็จ แต่ถ้าช่วยกันนะ ก็ไม่สำเร็จ เสมอไหร่อะ หลายตำบลในประเทศไทยคนเลียนแบบมดลุกขึ้นมาช่วยกันให้คนงดเหล้าเข้าพรรษา กำนันจัดให้มีการเซ็นชื่อปฏิญาณงดเหล้า คนจัดงานเลี้ยงไม่เสิร์ฟเหล้าในงาน คนขายเหล้าก็ไม่ขายช่วงเข้าพรรษา พวกลูกๆทำอะไร ลูกๆก็ใช้สายตา
พ่อรู้ ว่าหนูอยากจะขออะไร ตกลงจ้า
พวกเขารวมกำลังช่วยกันช่วยกันช่วยกันให้คนงดเหล้าเข้าพรรษาได้สำเร็จเอาเลียนแบบกันเลย
ตั้มกำลังคิดว่าเข้าพรรษาเนี่ยเขาจะเลิกดื่มเหล้าดีหรือไม่ เพราะเขาคิดว่าตับมันพังไปแล้ว
พักไปมันก็มีประโยชน์
ตับเป็นอวัยวะที่สามารถฟื้นฟูใหม่ได้ค่ะแค่คุณหยุดดื่มตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้แน่นอนประสิทธิภาพการทำงานของตับก็ดีขึ้นด้วย
เลิกดื่มเหล้าเถิดครับพี่น้องเปลืองเงินทอง
งดเหล้าเข้าพรรษา สู้สู้สู้ครับ
ช่วงวิกฤตนี้ลองเปลี่ยนเหล้าให้เป็น จอบ แล้วเอาจอบไปทำงานหาเงิน หรือ ลองเปลี่ยนเหล้าให้เป็นกระทะ เฮ้ยดื่มกระทะกันอยู่ได้ไม่ช่วยเมียผัดข้าวขายดิ หรือ ลองเปลี่ยนเหล้าให้เป็น มอเตอร์ไซค์ แล้วรับส่งคนส่งของเป็นรายได้เสริม เห็นไหมครับแค่ไม่ดื่มเหล้าก็มีเงินใช้พร้อมสู้ทุกวิกฤตมีสติสู้วิกฤตงดเหล้าเข้าพรรษา
ทไดมา
โอเคนะไซ
ว่าอะไรอยู่ลูก ไปหยิบเหล้าให้พ่อหน่อย ขอบใจลูก
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
วันๆน่ะ เอาแต่คุยกับนก ไปทำการบ้าน
ครับพ่อ
นกมาวางทำไมเนี่ย
พ่อครับ อยากให้พ่อเลิกเหล้า เขาคุยกับผมอย่างนั้นน่ะ
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
พ่อ เอาดีเจเปล่า
เอาดิ
พ่อพ่อหาเวลาเหงาก็เบียร์เพียก็เหล้าแต่คนที่เศร้าอ่ะคือลูกเชียร์ สองใจผมไม่มีแต่3 เดือนนี้ลองพักตับดูใหม่พ่อ
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
อ้าวเด็กใครเข้าแล้วกดไลค์กดใจให้หน่อยแล้ว
เมื่อไหร่พ่อจะกลับ
เฮ้ยโนดลูกพี่ปะเนี่ย
เดี๋ยวรอพ่ออยู่นะ
เดี๋ยวพ่อกลับแล้วจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำธุระกับพี่เขา
เป็นลูกเอง
กลับบ้านที่เร็ว
ไปวัยรุ่น เลิกเหล้ากลับบ้านไปหาลูกกันดีกว่าครับ น่ารักขนาดเนี่ย
사오씨, 요즘 어떻게 지내세요?
ทำไมถึงไม่กินเหล้า
ก็เพราะช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษาไง